สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาหลานสเตเดียม อี พี ยี่สิบเจ็ด ขอต้อนรับทุกคนนะคะ
ช่วงกลางสัปดาห์ใช่ไหมเนี่ย
ช่วงกลางสัปดาห์นะคะ
อา ก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม
กับช็อตเด็ดกีฬามันทั่วโลก นี่ อันนี้คือตั้งชื่อช่วงไว้แล้วเมื่อกี้
คือ ถ้าเป็นต้นสัปดาห์ก็จะพูดถึงเกมที่จบไปฟุตบอล
ค่ะ ขอแบบว่าชื่อเป็นแบบว่าสำเนียงแบบว่าสะเก็ดข่าวได้ไหมคะ
อืม
อืม ว้าว
ว้าว
<laughs> ว้าว
ว้าว โอเค
ว้าว <laughs> ก็เลยวันนี้อะไรดี
ใช่เลยวันนี้ วันนี้เรามีภาพกีฬามันๆเด็ดๆจากทั่วโลกมาฝากกันไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะ
ล หลากหลายชนิด แล้วก็ต้องบอกว่า
หลากหลายชนิดเป็นภาพแปลกหาดูยาก
ช่างภาพเขา เดี๋ยวนี้เขาอาจังหวะนะ
จังหวะจังหวะ มันต้องอาศัยจังหวะ
เป๊ะจริงต้องเป๊ะ
แต่จะ จะบอกว่านี่คือความดีเด่นของกล้องดิจิตอล เพราะว่ากล้องดิจิตอลมันกดรัวได้ครับ
เออสมัยใหม่
อืม
คือ สมัยก่อนกล้องเนี่ย ก็คือ อ่า เลื่อนชัตเตอร์ เอ่อ กดชัตเตอร์
ไม่มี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 
มี มีแล้วก็มี
อืม
motor drive เนี่ยมี
Motor Drive อ่ามอ Motor
อืม
motor drive แต่ว่ามันไม่ได้เร็ว
Drive คลื่นเร็ว แต่เดี๋ยวนี้ไม่
มัน มันต่อ อัตราต่อภาพไม่ได้เร็วแบบกล้องดิจิตอล
อื
แล้ว แล้วจะกดมากก็ไม่ได้อืมท
ม เปลือง
อา ถูก เปลืองฟิล์มทางโรงพิมพ์บอก
เปลืองค่าฟิล์ม
เฮ้ย มึงได้รูปแล้วพอนะไม่ต้องไหน เดี๋ยวนี้มันถ่ายปุ๊บ
กดไปก่อนแล้วค่อยไปดูว่าเราจะเอา
delete ลบไล่ลบลบได้เลยลบได้เลย
อ่า
หรือไม่เอาอันไหน
ส่ง ส่งไปให้คนดูได้เลย อะไรอย่างเงี้
อ่า
ใช่ เพราะ
ยอา
ฮะ
ฉะนั้นวันนี้เรามีภาพมาทั้งหมด สิบสาม ภาพเป็นภาพที่ต้องบอกว่าหาดูได้ยาก
อื้อฮือ
แล้วก็ทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็น
ขอภาพแรกเอาแบบ
เอามาฝากกัน
ภาพที่หนึ่ง
ปัง ๆหน่อยปัง ๆ หน่อย
ภาพที่หนึ่ง
โอ้โหภาพแรกคือชื่อว่า
มาเลยอุ๊ยมาเลยเหรอเนี่ย โอ้ ดีดนิ้วปุ๊บมาเลยเหรอเนี่ย
ดีดนิ้วปุ๊บมา
อ่า
นี่เป็นยิมนาสติกลีลาใช่ไหม?
เลย ยิมนาสติกลีลาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ
เขาเป็นอะไรกับตั๊กลีลาป่ะอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อาจจะเป็นพี่น้องกัน
ยิมนาสติกลีลา ลีลาเนี่ยมันมีทั้งบอล ริบบิ้น ห่วง
อ๋อ
คทา
อันนี้เป็นบอล
อา คทาอันนี้บอล
เป็น
อ่าฮะ
ใช่ไหมบอล
บอล
ริบบิ้น ห่วง แล้วคทา
ซึ่งปกติเนี่ย การฉีกขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ย ของนักยิมนาสติกก็คือเป็นเรื่องปกติ
ใช่
แต่ว่าอันนี้เนี่ย มันฉีกยังไงอะ
คือได้ภาพกดยังไงเนี่ย อืม ใช่ไหม ฉีกเนี่ยได้
ฉีกยังไง
โอ้โฮแล้วค้างอยู่
แต่ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมอง เพราะว่าคือในขณะที่เอ่อพี่แอดกับ
เราต้องมองมองปรับตีลังกาไหมคะ
พี่แอดกับกิฟกำลังโฟกัสเรื่องการฉีกขา
ค่ะ
เนี่ยไปโฟกัสที่ลูกบอล
อ๋อ เหรอ?
ลูกบอลค่ะ
ราว ราวกับว่าผู้หญิงคนนี้กำลังจะพูดว่า
อืม
ว่า
My precious
<laughs>
my precious
โอ้ แต่ว่าต้องชื่นชม
<laughs>
เขาเป็นคนต้องแข็งแรงอยู่แล้วนะ
อืม
ต้องเป็นคนแข็งแรง
ยิม ยิมนาสติกลีลาอาจจะไม่ได้ค้างนาน
นี่คือถึงกับต้องเพ่งน่ะ
ไม่ได้ค้างนาน แต่ว่าภาพมันทำให้เรา ด เห็นมันอยู่ค้างนาน
ไม่แต่ว่าคือการฉีกขาของเขาอะคือเป็นการฉีกขาที่พอมันเป็นภาพนิ่งอะ
ๆ อืม
มันดูแปลกอะมันดู
อืม
อืม
แปลก แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวมันอาจจะสวยงามก็ได้นะ
ครับ
เออ ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่แบบว่าโอ้ถ่ายมาได้ยังไงกับแบบว่ากับการที่แบบว่าสายตาที่จ้องลูกบอลอะไรนะคะเมื่อกี้นี้
อืม My precious
นั่นเลยค่ะ คล้ายอยู่นะคะ คล้ายอยู่นะคะไปดูภาพสอง
อาภาพสอง มาสิ อาดีดนิ้วหน่อย ดีดนิ้ว อา ต้อง
อ่าภาพ
เออ
มา
สองมาเลย อ้าว เขามีดวงตาอีกดวงหนึ่งนะคะ
อื้อฮือ
อันนี้คืออะไร แข่งปิงปอง
ครับ Table Tennis หรือว่าปิงปอง
ปิงปอง แล้วมันจะพอดิบพอดีอะไรขนาดนั้นอยากจะรู้ว่าจุดจบของภาพนี้เป็นอย่างไร
แล้ว ตาซ้ายเขานี่จ้องไปที่ลูกนะ ใช่ไหม
ใช่
ตาซ้ายเนี่ยเขาจ้องไปที่ลูกปิงปอง
ส่วนตาขวาก็จ้องไปที่ลูกเหมือนกัน
แต่มองไม่เห็น
แต่มองไม่
ไม่ใช่
ไม่เห็นตาเออ
เห็นตาเขา
ไม่แต่แต่นี่เป็นมุมมองที่ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
ทำไมอะ
ยังไงคะ
คือลูกนี้เนี่ยหลังจากนั้นประมาณเสี้ยววินาทีเนี่ย
ค่ะ
มันเข้าตาใช่ไหมเข้าตา
ไอเนี่ยล้มเลยไอเนี่ยล้มเลย
เพราะลูกเข้าตา
ล้มเลย
โบ๊ะเข้าไป
เอออา
ก็คือจุด
เต็มเบ้าตา
อา
จุดจบของภาพนี้คือ
ใช่
เออ
ลงไปนอนกองกับพื้น
เออตาเขียวปั๊บ
อืม
เข้าตา
เชียว
ที่เปาะที่จ้องมองเนี่ย
อ่า
มันไม่ไม่ได้หลบทันนะ
อืม
หลบไม่ทันอืม
ค่ะ
อืม
อ้าว ภาพต่อไป
มวยปล้ำ ดีดนิ้วค่ะ
อา มาเลย
ฮะ มวยปล้ำ
เป็นกีฬาที่พี่เพชร อาเพชรเขาถนัดมากมวยปล้ำ
จริงๆต้องบอกว่ามวยปล้ำเนี่ย การที่จะจับ อุ๊ย
โยนมาให้แล้วรับหน่อยมวยปล้ำอา
ผมผมผมเก ผมเกโก้โรมัน
Greco-Roman อาๆ
เกโก้โรมันนะ
คืออะไรอ่ะ
Greco-Roman
นะไม่
เฮ้ย มันเป็นมวยปล้ำไง
มวยปล้ำประเภท
เป็นมวยการมวยปล้ำเหรอคะ
Greco โร อา เกร
เชื่อเปล่าดูมายังไม่รู้นะเขา
อ๋อ
โอเค
บอกมีฟรีสไตล์กับเกโก้โรมัน
เออยังไม่รู้เลย
ซึ่งก็ไม่รู้อะว่ามันคืออะไร
อันไหนอันไหนแบ่งอา
แบบไหนคืออันไหน
เออ
อา
แต่ว่าอันนี้อันนี้นะฮะเรา
อ๋อ อันนี้คือ
รูปรูปนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อคนที่ใส่เสื้อกล้ามดำเขา
ค่ะ
คนที่เห็นหน้าเอาคนที่เห็นหน้าอะ
ก็พูด คนที่เห็นหน้าเขาพูดออกมาเหมือนกัน
อา อา
ว่า
My precious
<laughs> แล้วคน
อันนี้ออกแนวจิตนิดนึงนะ
อา แล้วคน
เออ
คนที่โดน โดนลูบคลำโดน
แดง
ขอขอดูหน้าเขาก่อน
ลูบคลำ อาต้อง ต้องกลับหัวกลับหางเลยนะ
อันนี้เป็น
ก็แนะ
โทรศัพท์ กลับหัวกลับหางโทรศัพท์
แนะนำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะ กลับหัวแบบนี้ แล้วดูสีหน้าของคนที่โดน
อา
ควักกะปินะคะ โดนโดน
<chuckles>
อ่าฮะ
ควักกะปิว่าเป็นอย่างไรนะคะ สีหน้าดูเจ็บปวดจังเลยนะ เอาจริงๆ
อืม
เอ๊ะควักกะปิเป็นควักกะอะไรอย่างอื่นได้ไหมครับ
แล้วถ่ายยังไง
อ่า
<laughs> กะอะไรบ้างอะ
พยายามพยายามเป็นกะปินะคะ
กระจับ
หมายหมายถึงกระป๊อกเหรอฮะ
อืม อา
<laughs>
<chuckles> เพราะกะพ็อก
กระเพาะ
กะป๊อกนี่คือ พี โอ เค เหมือนกันใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะครับ
แล้วแต่จะอ่าน
อ่าฮะ
แต่ก็เป็นสีหน้า
อา
สีหน้าเขาดูเป็นยังไงคะอันนี้ สีหน้าของคนที่เสื้อแดงอะค่ะ
เอ่อ
อืม
อึ้งไปเลย
อาจจะ
อึ้งไปเลย
ต่ำน้อยต่ำน้อย
<chuckles> เบาได้เบา อันนี้ต้องบอกว่าเบา เบาได้เบา เบาได้เบาอืม
แล้วทำไมมือมันถึงไปโค้งขนาดนั้นคะกิ๊บ
ไม่หรอก
ไม่คือมัน
ยังไม่เข้าใจด้วยความ
มัน
มันต้อง มัน มันต้องเอื้อมไปให้มากกว่านี้
สรีระ
เพื่อไปถึง ถึงก้น ถึงอา
นั่นแสดงว่าอันเนี้ยธรรมชาติปกติแต่ไอคนถ่ายนะคะ
ใช
ถ่ายคือถ่ายมาได้ยังไงแบบนี้
่ อา
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปต่อไปต่อ อันนี้เป็นกีฬามหาชนบ้างฟุตบอล
โอ้โฮ ลูกบอลนิ่มไปเปล่า
โอ้โห
นิ่มไปหรือเปล่า
อันนี้คือ
สูบลมไปไม่พอดีอะสิ
ลูกนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าวิเคราะห์กันจริงๆนะมันเหมือนกับลูกนี้เนี่ยโหม่งโหม่งเราเรียกว่าโหม่งเต็มกระบาลเลยนะ
บอลยุบ อาๆอันนี้ครึ่ง
มงเต็มกระบาล
เออ
ครึ่งจมูก ครึ่งหน้าผากอะใช่ไหม
อ่าฮะ
อา
มีอยู่สองอย่างคือไม่น่ายุบก็ลูกฟุตบอลยุบ แต่ว่าณที่นี้ดูทรงแล้ว
อืม แต่เชื่อว่ามีมึนนะลูกเนี้ย
ไม่หรอก
ก็น่าจะ
มึนไหมมึน
ดูดีๆ
มึนนะคะ
สิ
เออ
ค่ะดูดีๆค่ะ
แล้วถ้า ถ้าเรา เราสามารถจะขยายได้เนี่ย
ค่ะ
มันโหม่ง โหม่งโดนไม่เต็มใบไง
หรือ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 ไปอ่า
ไปอยู่ฝั่งซ้ายมากไง
อ๋
ใช่อ่าอ่าเออ
ใช่ไหมไปฝั่งซ้ายมาก
ออาจจะเป็นมุมกล้อง
ใช่ใช่ไหม
มุมกล้องให้ดูเหมือนว่าตอนนี้ลูกบอล
เออ
ยุบไม่ใช่อาไม่ใช่อา
สูบลมไม่เต็ม ไม่แน่นอ่า
นั่นก็เป็นภาพใช่ไหมครับอา
รู้ไม่รู้ต้องถามเจ้าตัวว่ารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
นะคะ ภาพต่อไป ภาพต่อไป โอ้โห นี่คือกีฬาอะไรคะเนี่ย อดีตนิ้วไหมคะ ดีดนิ้วไหมคะ ดีดนิ้ว
อือ บาสหรือ
บาสเกตบอล
ถ้ารักบี้นี่ไม่แปลกใจ เพราะว่าลักษณะ นี้ hand off ใช่
Hand off hand off ไม่
ต้องมีการอา
ไหมอา hand off ได้
พี่พี่ขยายดูนะ
อา
นิ้วเข้าไปในในเขาเรียกเปลือก
คือ
ตาซ้าย
ตาป่ะ
เสียว
เลยเหรอ
อัน
เนี่ย
อุ๊ย
นี้คือ
ดูดิ
อันนี้คือแบบว่ามันเข้าไปข้างล่างนี้ทุกคน
ตาซ้ายอะนะ โอ
เออ
มันเข้าไปข้างล่างนี้
๊ย
อันนี้สยองขวัญมาก
เข้าไปในตา ตาซ้ายอะ นิ้วชี้
คือมันไม่ใช่แค่จิ้ม แต่มันแบบ มันเหมือน มันควัก ไหน ไหนขอ ขอสาธิตได้ไหมคะ
ไม่ได้
อืม <laughs>
เธอนี่นะ
โอ้โฮ
<laughs> ไม่ เผื่อว่าภาพมันเล็ก แล้วก็แบบเพื่อน ๆ เรามองไม่เห็นไงเพชร
เอ๊ะพี่แอดฮะในฐานะที่เราเราเรา
ค่ะเป็นยังไงคะ?
ดูกีฬา
เป็นคน
บรรยายกีฬามาอะไร
ไม่ไม่ป่าผมกำลังในฐานะที่เราเป็นสวมบทบาทสามีผมว่าภาพนี้คุ้นๆนะเหมือนเราเคยนะ
อ๋อเราเคยเคย
เราเคยโดนนะ
เคยโดน
โดน
เคยโดน
เคยโดน
เคยโดนโอ้โฮ
อืม เออ นะ
อา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่ค่อนข้างจะ น
เออ
น่ากลัวนะคะ ต้องบอกว่าน่ากลัวอีก
ครับผม
ไปกีฬากีฬาทางน้ำบ้างอะ
ภาพหนึ่ง
กีฬาทางน้ำ
ระบำใต้น้ำโอ้โฮ อันนี้ตอนโอลิมปิกนี่ต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่แบบว่าอลังการ
อืม สวยงาม
นี่แต่
มาก
อืม
อ่ะ
อลังการจริง
เอาพูดตรงๆนะกีฬาระบำใต้น้ำเนี่ยนะคือแต่ไหนแต่ไรมานี่เราเราไม่ได้นั่นนะเพียงแต่ว่ามันรสนิยมเรามันไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ไงเราก็มีความรู้สึกแบบว่าโอลิมปิกทำไมทำไมมันมีแข่งอย่างนี้
ๆ ค่ะ
อืม
แต่ขอโทษพอโอลิมปิกครั้งนี้แข่งไปเถอะเพราะอะไรรู้ไหมมันมี
อืม
breaking มาแทนแล้วที่มันรู้สึก
อ
อ๋อ
ว่า
ืม
มึงมึงไปเต้นตรงนู้นไป
<laughs> ไอ้บาง กีฬาบางประเภทจะมีช่วงพักใช่ไหม
มึงจะบ้าเปล่า
เฮ้ย แต่ว่ากิ๊บจังกลับ
มีมีโชว์
เออ
ชอบนะ กิ๊บจังชอบระบำใต้น้ำมาก เพราะว่ารู้สึกแบบทำไมมันเก่งขนาดนี้
อืม
คือ
เรื่อง
คือแบบ
synchronize ของเขา
อา ก็คือ
ถูกต้องแล้วแบบว่า
ใช่ไหมเออ
มันทำให้พร้อมได้ยังไง
แล้ว
แข็งแรงได้ยังไงใช่ไหมอืม
หัวเขาคือแบบ
อืม
ตรงแด่ว เพราะว่าตอนนี้คือดีมาก เพราะว่ามันมีกล้องทั้งกล้องใต้น้ำ
อืมอืม
แล้วก็กล้องทั้งข้างบน คือมันเห็นหมดเลยแบบ โอ้ ทำได้ยังไงเก่งมาก
คือทำแค่คนเดียวยังยากเลย นี่ทำเป็นทีมอะ
แล้วพร้อมกัน
ไม่แ
ทั้งทั้ง
ขนาด
ต่ว่า
ทีม
นั้น
เรื่องเรื่องของเรื่องเนี่ยนะเวลาเวลา set up ของเขาอะนะเขาจะต้องแบบว่าผมรวบรวบตึงแต่งหน้าจัด
ค่ะ
แต่งหน้า
แล้วก็แบบ
อา แล้ว
คือเป็นโชว์โชว์หนึ่งคือการแสดงเลย
ตั้งแต่เปิดตัวเลย ตั้งแต่เปิดตัวมาเลย
เออ
ก่อนจะลงน้ำ
อะนะ
ก็คือคุณต้องเป๊ะแล้ว อา เดี๋ยวเรา เรามาพูดถึงเรื่องระบำใต้น้ำที่เป็นภาพแปลกก่อน
อ่าฮะ
อันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอลังการหรือเปล่า แต่ว่า เอ๊ะ
นี่ถ้าดูดูดูกลับหัวแล้วมันเหมือนโลโก้สไปเดอร์แมนเหมือนกันนะ
คล้ายอยู่นะซึ่งจริง
<chuckles>
ๆตอนแรกคิดว่าเขาชูมือแบบนี้
เหมือนนะ
ไม่ใช่มือ นั่นคือขาของเขาทุกคน
เอางี้ ให้ทายทั้งหมดในนี้มีกี่คนเนี่ย ภาพเนี้ย
ในภาในภาพนี้ตอนนี้เห็นอยู่สี่
สี่คนสี่คน
สี่ ใช่ไหมอา สี่คนถูก เพราะว่าที่ศีรษะ ที่หัวของ ของคนที่
เขาอยู่บนเท้าของคนหนึ่งอยู่แต่ถ้า
ลอยอยู่เนี่ยอาอาโอ้โฮ
เนี่ยถ้ามองไกลๆอะ
เท้าเขาเหยียบเท้าเขาดันที่หัวไหล่
ถ้ามองไกลๆคือนึกว่า
ใช่ไหมแบบ
อ่าฮะ
คนชูมือแบบนี้แล้วหัวขาด
อืม
อืม
เท้าก็ดันที่หัวไหล่ <chuckles>
อืม
ถ้ามองไกลคือนึกว่าคนแบบนี้แล้วหัวขาด
โอ้โฮ
ซึ่งจริง ๆ ไม่ใช่หัวอยู่ข้างล่าง
โอ้ เป็นกีฬาชนิดเดียวที่ตายแล้วเกิดใหม่ก็ไม่เล่น เอ๊ะ แต่ผู้ชายก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อย่าเลย
ไม่มีใช่ไหม
มี
อย่าเลยค่ะอย่าเลย
ตายแล้วเกิดใหม่ก็ไม่เล่น
ถ้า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 มีผมว่ามันยุ่งตรงไอ้ที่ปัดน้ำฝนน่ะ
อย่าเลย
อา ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวมันจะเป็นไป
มัน ซิง synchronize
เหมือนไปกระโดดค้ำถ่อใช่ไหม กระโดดค้ำถ่อใช่ไหม <chuckles>
<laughs> มันจะซิงก์กันยากนิดนึงเนาะ
เออ
บังคับไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ใช่ไหม อื
เออ
มๆ
อ๋อ
อา
อ่ะ มีอีกแบบหนึ่งค่ะ นั่นคืออันนี้ตอนที่เวลา
ตั้งกำแพง
ตั้งกำแพงใช่ไหมตอนตั้งกำแพงใช่
ฟุตบอลใช่ไหม?
ฟรีคิกมันก็ต้องมีตั้งกำแพงด้วย
ไอ้หมายเลข เก้า นั่นคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ต้องบอกว่าหมายเลขเก้า
ฮะ
หมายเลขเก้านี่คือเพื่อนแปดกับสิบเอ็ดคือดุ้งแล้วนะ
เออ
อืม
ดุ้งแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ อย่างงี้เหรอ
อา
บอกว่าตื่นตื่นเตรียมตัว บอลจะมาแล้วอย่างงี้เหรอคะ
แต่ น่าจะคือไม่ให้ ให้ ไม่ให้กำแพงแตกไงจับไว้ให้แน่นๆอา
ผมผมอยู่ใน ผมอยู่ในเหตุการณ์
เป็น
แบบนี้
เหรอ?
เบอร์ไหน เป็นเบอร์ไหน
มันไม่ไม่อยู่ในเราเราดูอยู่
อืม
อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่าเหตุ มันไม่ได้สำคัญที่ลูกนี้มันสำคัญที่เหตุการณ์หลังจากนี้
มันคือยังไงคะ
อืม
ลูกนี้เนี่ยฟรีคิกข้ามคานไปแล้วกำแพงแตกทำไงรู้ไหมครับเบอร์เก้า
อา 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 <laughs> บอก
ฟินเหรอ
ไว้
ฟินเหรอ
บอก บอกมึง มึงเข้าห้องน้ำแล้วล้างก้นด้วย <laughs>
พี่ฮะผมสงสัยฮะทำไมผมเป็นคนคิดอะไรได้จันไรแบบนี้พี่
อาๆ โอ้ นี่มันจันทร์ไง แล้วจันไรนะ จันทร์ใช่ไหม แล้วคนจันทร์
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่แบบว่าจับเฉยๆหรือว่าแบบแตะเฉยๆ
เออ
คือเหนี่ยวไว้เลย
มันคือ
อือ ครับ ไม่ให้แตก อันเนี้ยความหมาย จุดประสงค์คือเบอร์ เก้า เนี่ยเขาจะดึงเพื่อนอาแล้วตัวเอง
ให้กำแพงมันแน่นที่สุด
เออ
ก็อยู่ตรงกลางไง ให้กำแพงใหญ่เข้าไว้อะอา
อ่าอ่า
นั่น นั่นคิดว่าจะเป็นอย่างงั้น
แล้ว
เมื่อกี้นี้คือจับด้านหลัง
เบอร์เบอร์สี่สิบเอ็ดกับเบอร์แปดนี่ร้องเสียงดังมากนะ
อืม
ว่า
อ้าย
อืม <chuckles> อุ๊ย
รู้เรื่อง
วะวะ อายเลยเหรออายเลย
รู้เรื่องรู้เรื่องอ่ะเมื่อกี้นี้ภาพล่าสุดเมื่อกี้คือภาพจับทางด้านหลัง
อา อา
อีกภาพหนึ่งต้องให้ครบมีด้านหลังต้องมีด้านหน้าด้วย
กลิ่นแล้วพี่พี่เพชรบอกว่ามีได้สัมผัสกลิ่นทางด้านหลังแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่าฮะ
แล้วด้านหน้ามีกลิ่นบ้างไหมเนี่ย
ต้องมีเดี๋ยวจะน้อยใจต้องให้ครบทุกองค์ประกอบทุกมิตินะคะอันนี้บาสเกตบอลมาเลยค่ะภาพนี้
<laughs> โอ้โฮ อ อา โอ้โฮ
โอ้โห
อืม
กดหัวเสียด้วย มึงอย่า อย่า อย่าเงยหน้าไปไหนนะอา
ห้ามออกไปไหนนะออกไปห้ามออกไปไหนนะแบบนี้
ห้ามเอาไปไหน จังหวะขึ้นทำแต้มอะนะ ขึ้นชูตทำแต้ม
ถาม
อืม
ถามพี่เพชรมาดีกว่า
ยังดีแค่ทำแต้มนะฮะ
ถ้า
ทำอะไรล่ะ <chuckles>
ถามพี่เพชรมาดีกว่าว่าเลือกจะเป็นคนบนหรือคนล่าง
ครับ
อา
เอ่อขอเป็นคนดูได้ไหม
<laughs>
ขอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
เออเออ โอ้โฮ
เออขอเป็นคนดู
เรา ส่วนสูงไม่ได้ คงไม่ขอเป็นอะไรเลยอา
เออ
โอ้ยแต่ละภาพหาทำมากมีอีกมีอีกยังคงอยู่ที่บาสเกตบอลบาสเกตบอลเหรอ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่ๆอามวยปล้ำสิ อันล่างถัดไปเป็นมวยปล้ำ
มวยปล้ำใช่ไหมอันล่างคือมวยปล้ำโอ้ย
อ๋อ
เขาเขาคลอดลูกเหรอคะหรืออะไร
<chuckles> โอ้โฮ
อันนี้เหมือนคลอดลูกนิดนึงนะ
เข้ามุดเข้าไปทำไม
ไม่คือคือเนี่ยมือไม่มองไม่เหมือนเพราะว่าอย่างน้องกิฟอะบอกว่าอันนี้คือการคลอด
ค่ะ
ครับ
เออแต่ว่าส่วนตัวมองว่ามันเป็นการ
ว่า reverse
enter
อา
reverse กลับเข้าไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ exit
อา
ก็คือ reverse
enter
เออ
ก็ถ้าหากว่าทำคอนเทนต์นะคะทำคอนเทนต์ออกมาแล้วสุดท้ายช่วย
<chuckles>
reverse กลับเข้าไปมันก็จะเหมือนกับ
เออ
อา
มัน
เข้าไปอย่างนี้เหรอ
คือคือตอนนี้เนี่ยหัวเข้าไปแล้วแล้วแขนอย่างนี้อยู่
โอ้
เตรียม
หลัง
มัน
ตัว
หลังจากนี้เนี่ยแขนจะลูดลงแล้วก็แบบ
แล้วเข้าไปอย่างนี้เหรอคะ
เฮ้ยมันหนังเรื่อง
อ๋อ
หนัง หนังเรื่องอะไร มีแบบหนังเรื่องอะไรเปล่า <chuckles> โอ้โฮ
อันนี้ก็คือค่อนข้างน่ากลัวประมาณหนึ่งนะคะอ๋ออัน
แล้วช่างภาพก็ได้ภาพมาแบบเนี้ย
อ๋อเป็นแบบ reverse เนาะ
เออ
เออ
อันนี้เป็นการมองมุมกลับแบบมุม
อา
ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้เป็น
มองนะคะ
Enter
อ่
ไม่ใช่
นั่นนั่น
า
exit
อ่า
นั่น
ไม่ใช่จริงๆนะตรงนี้มันต้องเป็นยังไงคะคุณอาวิเคราะห์หน่อยนะอาแอดมันต้องเป็นยังไงตามหลักแล้วมันคืออะไรคะมันคือการใช้เท้าขาทำอะไรคะ
<coughs> <chuckles> ไม่มีคำอธิบาย คำ คำอธิบายอยู่ที่ภาพต่อไป
<laughs> รูปภาพ
ภาพต่อไป
เออ
ภาพต่อไปค่ะ
โอ้โฮ จาก มมวยปล้ำแล้วมาตอนนี้เป็นฟุตบอลแล้วใช่ไหม?
โอ้โห นึกถึงเรื่องนึงอะที่เป็นหนังสยองขวัญที่มันแบบมีคนจับมาต่อกันเป็นตะขาบอะ
อ๋อ เออ
เรื่องอะไรนะอะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องให้เดี๋ยวต้องให้หาหามาติดนะที่แบบว่าคนแบบต่อข้างหลังต่อข้างหลังต่อข้างหลังต่อข้าง
คืออา <chuckles>
อ๋อไอ้
หลังหนังสยองขวัญนิดนึงอะ
ไม่ไอ้เหมือนที่เขาเล่นกันด้วยนะที่แบบมีจับขาแล้วก็แบบเดิน
อา
มีเล่นกันด้วยเหรอ
อา ๆ
มีมีมีเล่นอย่างนี้หลายๆคนจับ
เป็นเหมือนเกม มหาสนุกอะไรพวกนี้แบบอา
คือคือคืออย่างนี้เสร็จใช่ไหมแล้วคนคนที่สองก็จะจับที่ขา
เสร็จเลยเหรอต้องเสร็จเลยเหรอ เสร็จไหมเสร็จอ๋อ
ฮะเสร็จไม่พอพอคุกเข่าเสร็จ
เอาอีก อ๋อ
พอคุกเข่าเสร็จ
คุกเข่าเสร็จ
เออคนที่สองก็คุกเข่าแต่มาจับที่ขา
อ
อ่
จับที่บริเว
า
า
ณน่องไง
ๆ อา
แล้วก็ต่อต่อกันไปเรื่อยแล้วทุกคนก็จะแบบ
อ่าและ
เขาเรียก caterpillar
อา
อ๋อ
เออเหมือนหนอนไงที่แบบเดินซับซับ
และอันนี้ล่ะดูไม่ได้จับขานะ
อื้อฮือ
เนี่ย
enter หรือ exit
<chuckles> เหมือนกัน
คิด อันนี้แล้วแต่จะคิดแล้ว
อา
เข้าเข้าหรือออกเออเข้าหรือออก
แต่จะ reverse หรือไม่ reverse
โอ้
แต่อันนี้คือเห็นหัวอยู่นะ
อืม
หัวอยู่ข้างล่างนะท่าไหนเนี่ย
ก็คือ มันก็คืออาจจะกระโดดไปคร่อมอยู่ แล้วตัวทรุดลงมาอะนะ สำหรับคนที่อยู่ข้างล่างอะ
อืม อ๋อนี่นึกถึงเพลงเ
อา
ค่ะ
พลงเก่าพี่จำเพลงพายงัดได้ใช่ไหม
อา อา
นี่งัดพายฮะ
อา <chuckles> อะไร อะไรนะ
พายงัดงัดพาย
เพลงเพลง อ่าเพลงเพลง เพลง เพลงเขาชื่อ
เฮ้ย
พายงัด นะ
ไหนลองร้องแบบ
เออ
เสียงซู
หลบลิขสิทธิ์สินะ
เออคืนกระสายกระซัดพายงัดฉันกลัวเรือลมแต่อันนี้คืองัดพาย
สะอือมันซัดมันซัดนะ งัดเรือจากความอ่า อา
เออ
แต่พายมัน อืม
ถามดีกว่าถามเพื่อนๆนะถามคุณผู้ชมว่าแล้วถ้าเกิดว่าอันเนี้ยอยากจะเป็นพ่อหนุ่มเสื้อส้มดำเนี่ยลายหรือว่าเสื้อแดงถามหน่อยแล้วกันนะอยากอ่ะไอ้นะคะ
<chuckles> ลายอา เสื้อแดง ไม่เอาดีกว่า
เออ
ขอเป็นผู้ตัดสินดีกว่า
ไอ้ผู้ตัดสิน
เออเออ
เออ
เออเป็นผู้ตัดสินเขาเป็นเอ่อขอขอขอเป็นเสื้อส้มดำแล้วกัน
ไอ้ผู้ตัดสิน
<chuckles> ทำไมอ
ส้ม
เออไม่หมายถึงคนที่อยู่ข้างหลังนะที่เบอร์เบอร์อยู่
ทำไมคะ เอาพี่เบอร์อยู่
อ่า
ะ <laughs>
ที่เป็น background อยู่ข้างหลัง
ไม่เกี่ยวอ่ะ เออไม่เกี่ยว
ยังมี
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับคนที่โดนงัดพายอยู่
อ
ยังมีฟุตบอลอีกืนะ
ม
ฟุตบอล
เออ
ฟุตบอลต้องบอกว่าร้อยวันพันเหตุการณ์เยอะแยะไปหมดเลยและนี่มีอีกแต่ว่ารอบนี้อยู่คนเดียวเด่นคนเดียวไปเลยกับึภาพนี้ค่ะเออโอ้โห
อา อืม อือฮ ไอ้นี่พวก West Ham ไอ้ Villa West Ham Burnley เนี่ย
แอสตันวิลล่า
จะชุดอย่างเงี้ยแหละ
พี่แต่แล้วมัน
ชุดสีอย่างนี้ไม่ work เนาะไอ้เนาะ
มัน
เออ ๆ
มันข้องใจตรงข้างหลังอ่ะพี่เห็นโลโก้ไหมอ่ะ
อ๋อ
อา
เออมันสเปอร์นะ
ไหน ข้างล่างอะใช่ไหม
เออ
ใช่สิ สเปอร์
เออ
ให้ดูข้างล่างหรือให้ดูตรงไหน เหนือขึ้นมาอีกนิดหนึ่งดูลูกบอล
เออ
ลูกบอลยี่ห้อ
ดูดูบอลเหรอโอเค
อา มิตรี
ลูกบอล
มิมิตรี
ดูลูกบอล
อา
อันนี้ไม่มีอะไรฮะอันนี้คือยางยางของกางเกง
เออ อ่ะ
อืม
มันเสื่อมสภาพ
ย้วย
อืม
ย้วย
มันต้องโดนดึงก่อนมันอยู่ดี
เออ
ๆ หลุดไปไม่ได้หรอก ดึงแล้วก็ปล่อยมือมั้ง ใช่
อ
เชือกหลุดฮะเชือกที่
ไหม
ืม
มัดหลุดฮะ
อา
พี่
อืม
ดีนะ
อืม
อืม
สวมกางเกงในดี
มีบอลกี่ลูก
ดีนะได้นุ่งกางเกงใน
เพื่อนๆคะมี เอ่อ ทางทีมงานเราถามมาว่า จงตอบคำถามว่าภาพนี้มีลูกบอลกี่ลูก
อื
ครับ
พิมพ์
ม
คำใบ้นะฮะ
มานะคะ ค่ะ
ไม่ใช่หนึ่งฮะ
อืม ถ้ารอบ ๆ สนามอีกหลายลูก
อ่า
อ่า
อา
รอบๆสนามอีกหลาย
หลายลูก
แต่ไม่ใช่หนึ่ง
ลูก
อืม
เออ
แต่ไม่ใช่หนึ่งลูก อ่ะ ถ่ายกันมาแล้วกันนะ
อา
สวยกิจจังก็ผ่านตอนนี้ไปเลย
อืม
นะคะ มาอีกหนึ่งภาพนะคะ
ฟุตบอลอีกแล้ว
อีกแล้ว โอ้ แต่อันนี้จุ๊บๆอ่ะ อันนี้รัก
ไม่
รักกันเลิฟ
อันนี้ถ้าเป็น แม่ไม้มวยไทย
คืองี้กิฟอย่างเขาเขาชอบมีแบบว่าเวลาคนลงรูปแล้วบอกช่วยตั้งชื่อภาพให้หน่อย
ๆอืม ค่ะ ค่ะ
ขอสามคำภาพนี้
อืม
ภาพไหนคะ ภาพล่าสุดเหรอ
ภาพนี้ภาพนี้
เหม็น นะ
ขอสามคำ
เหม็งซ่งติง
เหม่งส่งติง
เออเอาไปเป็นช่องติงนะ
เหม็งซ่งติง
เหม่งส่ง
อ่ะคิดว่าไง
อา อืม
รักนะจ๊ะ
อา
เอาแล้วนะ
จุ๊บ จุ๊บ
อืม
นี่เหรอ
จุ๊บ ใช่
อี้นะมึง
อืม <chuckles> นี่เป็น
อี้นะมึง
สะใจ
มวยไทยมวยไทยนี่บาทาลูกพักนะ
สะใจ
แม่ไม้มวยไทย
อ่าฮะ
แต่
อ่าฮะ
อ๋อ
เทควันโดนี่ สาม แต้มนะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นเทควันโดนี่ สาม แต้ม สามแต้ม
อืม
แต่คือที่ดูเนี่ย
เลย
คือปุ่มเนี่ย โดนทุกอวัยวะของใบหน้านะ ตั้งแต่ดั้งจมูก
อืม
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องเป็นคางและปาก
อื้อฮือ
อยากจะรู้ว่าหลังจากภาพนี้เนี่ย
โอ้โฮ
อยู่ในเหตุการณ์
เลือดอาบไหม เป็นยังไง
อาอีก
ฟังเลยอยู่ใน
คะอีกแล้วเหรออีก
แล้วเหรอ
เหตุการณ์
อ้าว
แล้วเหรอเป็นคนไหนสีเหลืองหรือว่าสีน้ำเงิน
อยู่ในเหตุการณ์ สิตอนไม่ใช่คนสีมันดูอยู่
อ๋อ นึกว่าเป็น
เป็นเป็น
อ๋อเป็น
คน
ฝ่ายจัดการแข่งขัน
คนดูอ๋อเป็นคนดูนึกว่าอยู่ในเหตุการณ์มีคนสัก
ที่อยู่ในเกณฑ์
ขณะหลังหลังหลังภาพเนี่ยนะฮะคือคนใส่เสื้อเหลืองเนี่ย
คนหนึ่ง
อา
อ่า
เขาใช้เวลาผ่าตัดเอาสตั๊ดออกจากหน้าเนี่ยเป็นเวลาสิบสองชั่วโมง
อา
คือเขาค้าง คือล็อกไปเลยเหมือนแบบเวลาแบบปูนยังไม่แห้งอย่างนี้เลย
อ่า มันมัน มันติดอยู่อ่ะมันติดอยู่อย่างเงี้ยเดินไปก็ทำไงสลัดก็ไม่ออก
โอ้โห
<chuckles> อ้าว สสุดท้ายสุดท้าย
มาอีกหนึ่งภาพภาพสุดท้าย โอ้โห อันนี้เป็น
สองซุปตาร์นะเนี่ย
สองซุปตา
Roberto Carlos กับ
เรอัลมาดริด
Robert Roberto Carlos กับ อ่า
อาร์ สามกับ อาร์ ไน
ไอ้
อาร์เก้า อาร์เก้า
นั่นไง อา
อืม
โด้ใหญ่ใช่ไหม โด้อ้วนโด้อ้วน
อ่า ครับ
ปกติลูกฟุตบอลเขาก็มีการใช้โหม่งเนาะ โหม่งด้วยหัว
อืม
เท้า มือแม่เดี๋ยวจะเป็นแฮนด์บอลอันนี้คือใช้อะไรคะเนี่ย
แต่
โทษที
มอง
บั้นท้าย บั้นท้าย
มองต่างมุม
อืม
ต่างมุมอีกแล้วเหรอคะ
หลังจากเราสัมผัสเรื่องของการ enter ไปแล้ว
อา อันนี้อะไร
อ่า
อันนี้ exit ฮะ
อา
หมายถึงลูกบอล exit
<chuckles> ไม่ไหวแล้วมั้ง
อยาก อยากเห็นสาธิต
แค่ลูกกอล์ฟยังเข้าได้
อาเพชรคะในฐานะที่ทรงผมเหมือนคล้ายๆกัน
เออ
อา
สาธิตท่านี้ให้หน่อยว่า exit อย่างไร
คือถ้าจะทำข้างหลังนี้จะพังเปล่าๆเออ
เอาออกก่อนไหม เดี๋ยวเอาออกก่อนนะ เอาออกก่อนนะ
ไม่กำแพง
เออ <chuckles> โอ้โฮ
กำแพงก็จะพัง
คือในทางเป็นจริง
แรง
เออ
ในทาง
รุนแรงนะ
ในทางเป็นจริงน่าจะเอาบอลไหลตามศีรษะไป ตามหัวเนี่ย คือเหมือนเดาะ ๆ แล้วก็แล้วก็อา
อ๋อแล้วก็ไหลไป แล้วช่างภาพก็เข้าใจเก็บผ้า
อา
เก็บตอนนี้เหมือน exit
นั่นน่ะพอดี เอาเอาบอลไหลลงไปอะ
เหมือน exit
เออ
ไม่แต่แต่รูปนี้
อ่ะ ค่ะ
เสียงที่ประกอบในภาพอยู่ในเหตุการณ์ฮะ
อ้าวอีกแล้วอา
อีกแล้วเหรอคะ
ดังปึ๊ด
นะ พึดเลย
แสดงว่ามีลม มีลมอยู่ในแบบว่า
มันต้องมีลมผลักบอลออกมา
อา
อ๋อมีแรงดันนิดนึง
เออ
ก็ขำ ๆ มุมมองของเรา
เป็นยังไงบ้างคะสิบสาม
อา
ภาพชอบภาพไหนที่สุด
ขำ
ภาพไหนคือภาพในดวงใจ มันจะมีคนชอบไหมเนี่ย
ๆ หนึ่งถึงสิบสามอา
ภาพไหนคือภาพในดวงใจหนึ่งถึงสิบสาม กดเลขมาหน่อยว่าชอบภาพไหนนะอยากรู้เลยเนี่ยอืม
ๆได้ ได้
อืม
ส่วนวันนี้นะคะ อาหลานสเตเดียมต้องบอกว่า
ช่วงกลางสัปดาห์ก็เบา ๆเบาๆ
ขำท้องแข็งมาก
อา
ขอบคุณคนหาภาพด้วยนะ หาภาพมาได้อย่างไรนะ
ครับ
เดี๋ยวเราเราเราสวัสดีเราต้องให้คล้ายๆภาพสุดท้าย
ทำท่างี้ เออ ๆ <laughs>
ปึ๊ด
อ่ะโอเค
เอาล่ะฝากกด
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมนะคะ บอกว่า หนึ่ง ใน สิบสาม ชอบภาพไหนที่สุดพิมพ์มานะคะ ส่วนวันนี้กิฟจัง อาร์ เพชมอลแล้วก็ อาร์ แอส อาหลานสเตเดียมไปก่อนนะคะ วันนี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพุทธ
อ้าวไม่เห็นทำเลยอ่ะ
พุทธเลยเนี่ยพุทธพุทธ
<laughs>